อาชีพศิลปินอิสระหรือว่าทำงานฟรีแลนซ์น่ะ เราต้องอาศัยความต่อเนื่องความสม่ำเสมอและทำงานมันออกมาเรื่อยๆ การได้ออกไปเจอคนได้ออกไปคุยกับคนน่ะมันเป็นอีก part หนึ่งที่สำคัญมากของคนทำงานศิลปะ ได้ไปคุยกับเขาเราก็ได้รู้ว่าเออควรจะทำงานแบบไหนให้มันตอบโจทย์กับตัวเราเองด้วย แล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าที่เขามาจ้างเราด้วย จับจุดเนี้ยได้ว่ามันไม่มีทางไส้แห้งนะ ชื่อเจ๋งนะครับ จีรภัทร ศรีปราชญ์ครับ เอ เค เอ อเวจี ปัจจุบันก็ทำอาชีพอิสระครับ รับวาดภาพ painting ทำงานศิลปะ ตำแหน่ง Colorist เป็น outsource ลงสี comic ให้กับ Cyber Sheet Studio ครับ ก็ตอนนี้ก็พิมพ์ comic ขายอยู่ที่อเมริกา จบม สาม มาเราเป็นคนชอบงานศิลปะอยู่แล้ว ชอบวาดรูป แล้วก็ไปต่อที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สาขา ออกแบบ graphic design ครับ จบจากอาชีวะอุบลก็ไปต่อที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ คณะศิลปะประยุกต์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ครับ อาจารย์ที่ปรึกษาเราอ่ะเรียกเราว่าอเวจี เพราะว่าเราทำภาพประกอบเกี่ยวกับพวกนรกไตรภูมิอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นมาเราก็เลยเราก็เลยติดชื่ออเวจี แล้วก็นำมาตั้งเป็น เอ เค เอ ของตัวเอง character ของผมก็จะมีชื่อว่า Think Boy นะฮะ ช่วงก่อนหน้านี้เราทำงานออกแบบให้คนอื่น แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวเราอย่างเงี้ย เราอยาก ทำ character ขึ้นมาสักตัวหนึ่งให้มันเป็นตัวที่สามารถสื่อสารแทนเราได้ แนวคิดแรกที่เราทำเราเราสนใจอยากทำ art toy แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นน่ะคือเรายังไม่ได้มีทุนมากพอที่จะ เอาไปทำ art toy อะไรเงี้ย เราก็เลยเอาดีไซน์เจ้าตัวละครเนี้ยมาทำเป็นงาน painting ก่อน เราเรียนจบมาปุ๊บเราตัดสินใจที่จะออกมาเป็น ฟรีแลนซ์เลยโดยไม่ไม่เข้าไปทำงานประจำเพราะว่าเรารู้สึกว่า เรา ถูกจริตกับการทำงานในแบบของเรามากกว่า มันเหมือนเป็นการใช้หัวใจนำทางนะฮะ เราก็เลยเอาแรงบันดาลใจตัวเนี้ยมาออกแบบเป็น art toy collection แรกของเรา ชื่อว่า Think Boy Melting Heart ผลตอบรับก็ค่อนข้างดีครับ ตัว Art Toy ก็ขายหมดตั้งแต่เปิดจอง สาม นาทีแรก เราก็ดีใจครับ แล้วก็พยายามที่จะต่อยอดมันออกมาเรื่อยๆ เป็นตัว sculpture บ้าง แล้วก็เป็นงาน painting อื่นๆต่อไปอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะต่อยอดไปเป็น Art Toy Collection อื่นๆในอนาคต ครับ คือตัวผมเองผมเริ่มจากการหา inspiration ก่อน หลังจากที่ได้ inspiration ได้ concept แล้วอ่ะ เราก็ต้องเอามาเริ่มสเก็ตแบบตัวแรกขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยๆปรับดีไซน์มันมาเรื่อยๆ ให้มัน ให้มันพอดีอะฮะ หลังจากเคลียร์แบบได้ปุ๊บก็ค่อยเอาไปสู่กระบวนการต่อไปอะไรเงี้ย ขึ้นรูป ทรี ดี แล้วก็ปริ้นออกมาเป็นตัว หรือว่าปั้นขึ้นมืออะไรเงี้ย ก็แล้วแต่เทคนิคของเราอะฮะ หลังจากนั้นก็เอามาทำพิมพ์ ที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ จะไม่ค่อยมีพวกแกลเลอรี่หรือว่างานที่ให้เราเอางานศิลปะที่ทำขึ้นมาไปโชว์เราก็เลยไปเน้นที่ออนไลน์เป็นหลักซึ่งตอนนี้เราก็ทำเพจ Facebook กับ ไอ จี ขึ้นมาเวลาเราทำงานศิลปะขึ้นมาเราก็ present งานของตัวเองอะลงไปในโซเชียลเป็นหลัก คิดราคาจากว่าเราใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่ อุปกรณ์สีอะไรราคาเท่าไหร่ แล้วเราค่อยเอามาบวกค่าแรงที่เราทำลงไปอะ แล้วค่อยเอาออกไปขายหรือไม่ก็เปิดประมูลไปเลยอย่างเงี้ยในกลุ่มตามกลุ่มออนไลน์ Facebook การไปส่งงานเองอ่ะสำหรับผมมันคือการได้ไปมี activity กับ คนที่เขาเป็นนักสะสมจริงๆนะฮะ การได้ออกไปเจอคนได้ออกไปคุยกับคนน่ะมันเป็นอีก part หนึ่งที่สำคัญมากของคนทำงานศิลปะ ก็ได้รู้ว่าเออความต้องการของ คนเก็บสะสมงานศิลปะเขาชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนเขา เอ่อมีมุมมองกับงานศิลปะยังไงบ้างเหมือนเราได้แลกเปลี่ยนกันนะฮะ อาชีพศิลปินอิสระหรือว่าทำงานฟรีแลนซ์น่ะ เราต้องอาศัยความต่อเนื่องความสม่ำเสมอแล้วทำงานมันออกมาเรื่อยๆเพื่อให้คนที่เขาอยู่ในวงการหรือว่าคนที่เขาเป็นกลุ่มลูกค้าเขาได้รู้ว่าเอ้ยคุณกำลังทำสิ่งสิ่งนี้อยู่ แล้วเขาถึงจะรู้ว่าคุณทำอะไรเมื่อเขารู้ว่าคุณทำอะไรปุ๊บงานมันถึงจะมา คนทำงานศิลปะไส้แห้งอันนี้ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนนิยามมันขึ้นมานะ <laughs> พอเราทำมันไปสักระยะหนึ่งอ่ะเราจะสามารถจับทางได้ว่า เราควรจะทำงานแบบไหนให้มันตอบโจทย์กับตัวเราเองด้วยแล้วก็ตอบโจทย์กับ ลูกค้าที่เขา มาจ้างเราด้วยจับจุดเนี้ยได้ว่ามันไม่มีทางไส้แห้งนะ เพราะว่ามันให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีสำหรับ งานฟรีแลนซ์หรืองานศิลปะ ครับ